จังหวะในท้ายหกอ่ะในท้ายหกอ่ะมันคือแบบอ่ะบรรยากาศเป็นใจกำลังจะนอนนี่นี่นี่กันเสร็จปั๊บ
คือพอเขาเห็นรอยผมเขาหมดอารมณ์
ใช่ใช่แต่คือแล้วจริงๆเขาก็ไม่อยากให้เราเจ็บแหละ
ผมชอบ
ใช่ใช่แต่เราคือเราจะเอาแล้วมันกัดมันเต็มที่แล้ว
ดูห้องก่อนอย่าเพิ่งมองหน้ามันห้องรอแล้วก่อนเฮ้ยไม่มีอะไรโอเคเออเดี๋ยวกูไปเก็บผ้าก่อนอะไรก็ว่าไป เข้าใจไหมลูกอย่าโฟกัสที่จะบอกว่ามึงนั่งก่อน
ยังไม่ยังไม่ยังไม่พูดนะเดี๋ยวไปมองหน้ามองหน้าดีเดี๋ยวไปหา มาเสร็จปุ๊บ
ร้อยสาม
แล้วค่อยพูดต่อ
อุ้ยโบย
ใช่มาใช้ชีวิตกู
เอออย่างเงี้ยเออเนาะ
เรามาใช้ชีวิตแบบกูดูไหมล่ะ
สักวันไหมล่ะ
เรามาใช้ชีวิตแบบกูดูสักวันไหมล่ะ กำลังกำลังฝึกพูดว่าให้ให้ไม่รัวอยู่ ลองมาใช้ชีวิตกับกูดูสักวันไหมล่ะ
อันแน่
นี่มึงอะไรของกูนักหนาเนี่ย
ก็กูเคยบอกมึงไปแล้วไง ว่ากูอยากรู้จักมึงจริงๆ
อืม ถ้ามึงอยากรู้จักกูจริงๆอะนะ งั้นเรามาใช้ชีวิตแบบกูดูสักวันไหมล่ะ
ทิ้งเวลาให้กับมันเออให้อย่างเงี้ยสงสัย พอเขาพูดมาแล้วอ่ะถึงโล่งใจป่ะ แต่ไม่ต้องทำให้เขาเห็น ไม่ต้องโล่งใจเขาเห็นงั้นเขาจะรู้
เฮ้ยไม่มึงหล่อแล้ว มานี่มา หล่อขนาดเนี้ย ต้องแสดงความเป็นเจ้าของไว้เถอะ มานี่
อะไร กูเริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
บ้า หล่อจะตาย
มันก็หล่อกันนะ เหมือนหมาโกลเด้นม่วง
พี่พี่ปูเพิ่มไฟป่ะ
มีเจ้าของนะเราอะ ไปไหนไม่ได้แล้วนะ
อืม จะให้ไปไหนอะ มองอะไร กูเริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย หล่อแล้ว
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ครับซีนที่เห็นมีแบบ ใส่ทรงใส่สร้อยหน้าใกล้ชิดกันด้วย
อันนี้คืออยากรู้ว่าหน้าใกล้ชิดกันเหรอครับหรือว่าไง
ครับ
เป็นเรื่องปกติ
เออ
น่ารักน่ารักสนุกมากสนุกมาก
เอาเราให้หน่อยเมื่อกี้คือซีนซีนมันคือซีนอะไรครับ
คิวพามินเข้ามาแบบรู้จักรู้จักตัวเขามากขึ้นพามาแบบอยู่ในแบบบ้านของเขาอยู่ในแบบสภาพแวดล้อมของเขาก็เลยแบบเออ ได้ ได้แบบพามินมาที่บ้านเลยทำให้แบบมินรู้จักเรามากขึ้นใส่สายคล้องคอจะได้แบบเป็นการแบบ ว่ามีเจ้าของ พอได้ไหมพอได้ไหม
พอได้ไอ้แบบลองลองลองให้ทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าเมื่อกี้ที่ทำอะไรบ้างครับอ่า เออเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มีแบบนี้ด้วย
ไม่มีแถม
อ๋อ